สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุม คลิปความรักมาแล้วนะจ๊ะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋นะคะ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะจ๊ะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะจ๊ะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์นะคะที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม ค่ะ เข้ามาดูใหม่กันแล้วนะคะ ขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญคุณห้ามลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ เราเข้าเรื่องของเรากันเลยนะ ในพลังงานของไพ่เนี่ยนะคะ พลังงานของชาวกุมเนี่ยค่อนข้างมีเรื่องราวของพลังเข้ามานะ แล้วก็ความโดดเด่นกับตัวเอง มันเป็นพลังงานดีๆนะคะ เพราะคุณเนี่ยมีพลังงานของ The Sun เข้ามานะ เก๋ว่าตอนนี้เองเนี่ยคุณกำลังจะทำอะไรให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือเป็นการ คือต้องบอกว่าในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณพยายามนะคะ เพราะว่ามีไพ่เจ็ดไม้ประกบอยู่ด้วย ก็ต้องบอกว่าคุณพยายามนะ พยายามมากๆนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ เขาก็คือหรืออยากจะ ให้ความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่เนี่ยมันดีที่สุดนะ ความรักของคุณก็คือเป็นพลังงานดีๆค่ะสำหรับชาวกุมเนี่ยนะคะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ยถือว่าเป็นพลังงานหนึ่งเลยนะที่ใช้ในการหล่อเลี้ยงตัวคุณนะคะ เป็นพลังงานดีๆค่ะ พลังงานที่ทำให้คุณจะมีแรงที่จะสร้างสรรค์ทำสิ่งดีๆเพื่อตัวเอง ดังนั้นสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ในใจก็คือ ถ้าคุณมีความรัก คุณก็ต้องการให้ความรักนั้นนะเป็นสิ่งที่ดีกับคุณนะ ไม่ใช่มาทำให้คุณทุกข์นะคะ หรือมาทำให้ชีวิตคุณบั่นทอนพลังงานด้านดีของคุณลงไป เกี่ยวว่าคุณต้องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มันอาจจะมีเขาเรียกว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าที่จะต้องทำให้ความรักเนี่ยมัน มันดูแบบก่อนหน้านี้มันอาจจะดูเฉื่อยดูเหนื่อยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับไม่ค่อยคืบหน้าอะไรนะ แต่ช่วงนี้เองหรือมีปัญหามีอิทธิพลอื่นๆเนี่ยเข้ามานะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คุณก็ต้องการที่อยากจะทำอะไรเนี่ยให้มันดีที่สุดค่ะ แล้วก็แต่ตัวคุณเองนะเกี่ยวว่าคุณเองเนี่ยมันก็เหมือนกับต้องต่อสู้อะไรในหลายๆทางหลายๆอย่างด้วยนะ มันมีพลังงานของการต่อสู้แข่งขันด้วยนะคะ อาจจะเป็นการเรื่องราวต่อสู้กับเรื่องราวของความรักนะ หรือแม้กระทั่งต่อสู้กับอารมณ์ของคนรักนะคะ หรือคนที่คุณมีคอมมิตเมนต์อยู่ด้วย หรืออะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาเป็นอุปสรรคนะ ซึ่งก็ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ แต่คุณเองก็เหมือนกับว่าโอ๊ยฉันจะต้องสู้ไปให้ถึงที่สุดละ แล้วก็ทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดนะ เหมือนกับมีเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้เข้ามา คุณเองนะคะเก๋ว่าด้วยตัวตนของคุณเองคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีไพ่สี่เหรียญขึ้นนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะดูเหนื่อยดูช้านะคะดูอืดๆนะคะหรือว่ามันดูแล้วทำไมมันดูมันดูเหมือนไม่ค่อยมีพลังงานของความสุขนะคุณเองอาจจะคิดนะคะว่าเขาเองอาจจะมี ใครเข้ามาหรือเปล่านะหรือว่ามี คนอื่นเข้ามาหรือเปล่าหรือเขาเอง เอ่อมีอะไรอยู่ในใจไหมที่เขาไม่ได้บอกคุณนะนะคะทำไมมันดูเฉยชา แล้วก็ดูไม่ค่อยมี passion ที่ดีๆใส่กันนะ แต่คุณเองก็อาจจะได้แค่คิดๆนะคะที่ผ่านมาคิดๆมองๆอยู่ในใจแต่ก็ยังไม่กล้าใช่ไหมที่จะพูดหรือจะสื่อสารอะไรออกไปมากนะคะ ในพลังงานของช่วงเวลาในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นนะแล้วก็ยังมีไพ่สี่เหรียญแล้วก็ไพ่สี่ถ้วยด้วยก็เหมือนกับพลังงานของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันอาจจะดูเหมือนกับเป็นเหมือนกับวงกลมนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นพลังงานดีๆหรือความสุขเข้ามานานแล้วนะคะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มันมันเหมือนมันซ้ำซากนะคะมันจำเจนะแล้วก็อาจจะเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่ามัน ทำไมมันดูจืดชืดหรือจืดจางมันเหมือนกับเอ๊ะเราทนอยู่กันไปหรือเปล่านะคะหรือเขาเองทนอยู่กับเราไหมนะ มันไม่มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ต้องการเราด้วยหรือเปล่านะมันเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันดูแล้วไม่มีพลังงานของความสุขนะคะเข้ามาด้วยกันนะ เหมือนเขาก็ไม่ค่อยสนใจใส่ใจคุณด้วยละค่ะเหมือนทิ้งขว้างคุณนะแล้วเหมือนกับคุณแหละต้องเป็นฝ่ายคอยใส่ใจหรือทำอะไรทุกๆอย่างในความสัมพันธ์ให้มันดูเหมือนดีนะเหมือนกับพูดจาหรือสื่อสารกันก็ถามคำตอบคำนะคะหรือว่าทำเหมือนกับเขาอยู่กับเราเพราะว่าอยู่เพราะเขายังไม่มีใครใหม่หรือว่าอยู่ไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยมันมีบรรยากาศแบบนี้สู้กับใจคุณตลอดเวลาหรือซ้ำร้ายหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าที่เขาเป็นอย่างนี้เขาต้องมีอะไรแปลกไปไหม หรือว่ามีบุคคลอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มหรือเปล่าเขามีใครเก็บซ่อนไว้ในใจหรือเปล่าหรือเขาแอบไปซุกซ่อนความสัมพันธ์อะไรไว้หรือเปล่านะมันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันสัมผัสได้นะคะในตัวตนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ พอเขาดูไม่สนใจคุณอะนะมีไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นค่ะเกี่ยวว่าตัวคุณเองนะคะคุณก็เหมือนอยากที่จะเริ่มต้นนะเริ่มต้นเลยอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวตนของคุณเองนะอยากหา passion ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆในที่นี้ไม่ได้แปลว่าต้องแฟนใหม่อย่างเดียวนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องราวของการทำกิจกรรมพิเศษให้ตัวเองหางานอดิเรกทำหรือว่าพยายามสร้างความสุขให้กับตัวตนของคุณเองนะคุณก็พยายามนะคะแล้วก็พยายามทำด้วยแล้วบางท่านก็ทำได้แล้วนะคะที่อาจจะไปค้นพบ เรื่องราวใหม่ๆหรือความสามารถใหม่ๆของตัวเองนะคะ หรือว่าหลายท่านหลายคนอาจจะเป็นเรื่องราวของมีอาจจะมีผู้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยก็ได้นะคือในลักษณะเป็นแบบนี้คุณเองอาจจะเป็นการเปิดตัวเองนะคะเริ่มต้นให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในที่ใหม่ๆสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่นะคะหรือหากิจกรรมอะไรทำไม่จมจ่อตัวเองอยู่กับความเหงาความเศร้าความทุกข์นะคะหรือแขวนตัวเองเพื่อรอใครอยู่ตลอดเวลานะแต่ก่อนนี้ถ้าเกิดจะไปดูหนังก็จะอาจจะไม่กล้าไปคนเดียวนะก็ต้องรอไปกับใครบางคนหรือจะทานข้าวหรือจะอะไรเดี๋ยวนี้คุณเหมือนกับสามารถทำอะไรด้วยตัวคุณเองตัวคนเดียวได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ไพ่ในลักษณะแบบนี้เองเนี่ยก็เป็นไพ่พลังงานที่เขาเรียกว่าพลังงานการเริ่มต้นนะคะที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองซึ่งก็อาจจะรวมถึงอาจจะมีผู้คนใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะอาจจะมีการได้พูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะเพื่อนใหม่นะคะ connection ใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่คุณจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองอย่างแท้จริงนะ เพราะว่าที่ผ่านมาบอกแล้วนะคะมีไพ่สามดาบขึ้นทั้งมีความเครียดนะคะความเหงาความเศร้านะคะ เอ่อทิ้งไว้กับตัวคุณพอสมควรนะ แต่ถ้าคุณถามถึงเขาคนนั้นเนี่ยนะ เขาก็ยังแอบสอดแอบส่องแอบมองคุณอยู่ด้วยนะคะมีไพ่เด็กถือดาบเกิดขึ้นนะเหมือนมองมองอยู่นะคะแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้เข้ามาขยับเข้ามาทำอะไรมากอะนะ เพราะว่า คือหรือว่าอีกอย่างหนึ่งเขาเองอาจจะมีบางเรื่องนะคะที่เขาอาจจะไม่พอใจอะไรคุณอยู่ด้วยก็ได้นะคะบางอย่างเนี่ยตัวเขาเองก็อาจจะเหมือนกับไม่ไม่พอใจ ที่คุณทำแบบนี้ใส่เขานะคะ แต่ตัวคุณเองเก๋ว่าช่วงนี้ตัวตนของคุณเองเนี่ยคุณก็ไม่ค่อยได้แคร์กับเรื่องราวเหล่านี้มากนะคุณก็รู้สึกว่าคงถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่คุณน่าจะหาความสุขอะไรให้กับตัวของคุณเองเพราะไพ่พลังงานคือไพ่ The Sun นะถ้าตอนนี้ไม่ทำอะไรเพื่อตัวเองเนี่ยมันจะปล่อยทิ้งร้างไปมันจะยิ่ง แย่กว่านี้นะเก๋ว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณได้เปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะบางทีการมีเพื่อนใหม่มิตรภาพใหม่ๆเข้าสังคมใหม่ๆเนี่ยมันก็ทำให้คุณได้พบเจอ connection ใหม่ๆหรือผู้คนใหม่ๆหรือ relationship ใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วตัวคุณเองตอนนี้เก๋ว่าคุณสนุกกับตัวเองมากขึ้นนะคะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีพลังกับตัวเองมากขึ้นนะแล้วก็เหมือนไม่อยากกลับไปอยู่ในวงเวียนของความทุกข์ความโศกความเศร้าอย่างนั้นอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคนคนนั้นของคุณที่เขาแอบสืบแอบส่องแอบมองคุณอยู่อะไพ่ในลักษณะแบบเนี้ยเขาก็เป็นคนที่มีอีโก้นะบางทีเนี่ย เขาก็มีอีโก้หรือมุมมุมอะไรของเขาหรืออาจจะทำอะไรตามใจตัวเองเช่นเดียวเขาตัดตามใจเขาอะคือเขาอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยต้องเป็นฝั่งที่ต้องคอยง้อคอยตามเขาตลอดนะแต่ว่าถ้าคุณแปลกหรือเปลี่ยนไปเนี่ยถามว่าเขาแปลกใจไหมเกี่ยวว่าเขาแปลกใจนะคะแต่ก็ยังแบบรักษาฟอร์มรักษามาดนะเพราะว่าเขาก็ดูแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่เป็นส่วนตัวของตัวเองพอสมควรทีเดียวนะหรือแอบดื้ออยู่ในตัวตนของตัวเองเลยล่ะค่ะ แต่เหมือนที่บอกนะคะ คุณเองช่วงนี้ก็ก็ไม่ได้เหมือนกับ ไม่ได้แคร์อะไรมากมายแล้วนะ ฉันก็ขอใช้ชีวิตของฉันไปเป็นแบบนี้ละค่ะ มีไพ่ Justice เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาด้วยนะคะ ที่กำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะคิดถึงเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ เช่นเขาอาจจะเออ พอบวกลบดูแล้วเนี่ยหรือเราจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ เพื่อจะกลับเข้ามาหาคุณมากขึ้นก็ได้นะ อืมหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาตัดสินใจว่าเอาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะพอเขาเห็นพลังงานการเอาจริงจากคุณแล้วล่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าต้องไปนั่งคิดหรือตึกตรองตรงนี้ดูนะ เช่นกันนะคะไพ่ Justice ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณด้วยก็ได้ที่ช่วงนี้คุณเองอาจจะกำลังจะตัดสินใจในเรื่องราวของความสัมพันธ์ให้กับตัวเองนะคะเพราะว่าตัวคุณก็รู้แล้วว่าตอนนี้มันก็ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วคุณเองก็รู้สึกว่ารักตัวเองแล้วก็มีพลังกับตัวเองนะช่วงนี้เองเนี่ยด้วยพลังงานของเจ็ดถ้วยนะคะคุณเองก็อยากจะเลือกสิ่งที่มีความสุขให้กับตัวเองแท้จริงนะคะอาจจะเป็นการเลือกปลดปล่อยตัวเองให้ไปพบเส้นทางใหม่คนใหม่มิตรภาพใหม่ๆนะคะสังคมใหม่เพื่อนใหม่หาความสุขใหม่ๆ ที่รอคุณอยู่ข้างหน้าก็ได้หรืออาจจะรออยู่ที่จุดเดิมนะคะลองดูซิว่าอีกฝั่งนึงจะเปลี่ยนแปลงยังไงเพื่อกลับมาหาคุณหรือเปล่านะแต่เก๋ว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณรักตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนจะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่เหมือนกับดีที่สุดให้ให้กับตัวเองอะค่ะเพราะว่าพลังงานมันกลับมาสู่คุณแล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาอาจจะพันธนาการตัวเองอยู่กับความกลัวจนเกินไปนะคะกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวนู่นกลัวนี่กลัวเหงากลัวอยู่คนเดียวไม่ได้แต่พอลองได้ทำแล้วจริงๆอะมันก็เป็น passion ใหม่ๆของชีวิตนะคะซึ่งมันเป็นตัวตนของคุณจริงๆอ่ะคุณเป็นคนสนุกสนานร่าเริงคุณมีพลังคุณน่ารักคุณสดใสมันก็เป็นอะไรที่กลับเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะหรือฉันจะเลือกได้แล้วล่ะฉันจะขอเป็นผู้เลือกในความสัมพันธ์ตรงจุดนี้แล้วล่ะนะจะไม่ตามใครอีกแล้วนะคะหรือ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเพื่อคนอื่นอีกแล้วขอเปลี่ยนแปลงเพื่อที่ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็คุณภาพที่สุดด้วยแล้วก็จะเป็นขอผู้เลือกนะคะในความสัมพันธ์อาจจะเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองเลือกหามิตรภาพใหม่ๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราเรามาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะจ๊ะว่าตัวตนของเขาคนนั้นเนี่ยนะคะ เขาคิดยังไงกับเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้างนะคะ ไพ่นะคะช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่ Page of Swords นะคะมีไพ่หกดาบนะมีไพ่ Death นะจ๊ะแล้วก็มีไพ่ High High Priestess นะคะราชินีพระจันทร์แล้วก็สองเหรียญนะคะเอาล่ะเกี่ยวว่าเขาเองเนี่ยนะคะช่วงนี้เนี่ยหรือว่าช่วงที่ผ่านมาก็ได้หรือแม้กระทั่งอดีตที่ผ่านมาเกี่ยวว่าเขาทำฤทธิ์ทำเดชกับคุณมากพอสมควรทีเดียวนะคุณคงต้องเหนื่อยกับเขามามากๆเลยนะคะเพราะเขาก็ช่างดื้อเอาแต่ใจเจ้าอารมณ์หรือมีจุดของตัวเองสูงมากเป็นคนที่เอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่พอสมควรนะหรือมีอีโก้ตัวตนของตัวเองชัดเจนเลยนะคะถามว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาแอบสืบแอบส่องคุณไหมเก๋ว่าเขาแอบมองในพฤติกรรมของคุณนะคะแต่ว่า ไม่ work ตัวเขาเองเขาไม่ work ทำอะไรมากไปกว่านี้นะเพราะเขาเองอาจจะมีอีโก้ในใจของเขาด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ คือบางครั้งเนี่ยเขายังดูสับสนในตัวเองอะเพราะเขาก็ไม่รู้จะเอายังไงกับความสัมพันธ์หรือไม่รู้ในอารมณ์ของตัวเอง แต่เองเขาก็อยากจะเลือกอยากจะตัดสินใจอะไรลงไปนะ ว่ามันควรจะต้องทำอะไรลงไปสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะนะมันก็การเลือกมันก็มีอยู่แค่สอง choice นะคะ ระหว่าง เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น ขอโอกาสเพื่อเข้ามาหาคุณนะ กับอันที่สองคือฉันทำไม่ได้นะในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันก็จะยอมจบแล้วก็จากไปนะคะ แต่ถามว่าเขารู้อารมณ์หรือยังว่าเขาจะเลือกอะไร ถ้าไพ่ลักษณะแบบนี้เหมือนเขาเองก็ยังเหมือนคิดนะ แต่อาจจะยังทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าพอถ้ามีอะไรเข้ามากระทบอารมณ์เนี่ยนะเขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างปุ๊บปั๊บทีเดียวนะ เพราะเขาก็เหมือนยังไม่เอาแน่เอานอนทางอารมณ์ไม่ได้นะ เขาก็ยังรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ยังดูกักกักกันอยู่ในทีนะคะ แล้วก็ไม่รู้สำหรับตัวเขาว่าจะยังไงนะ ทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์ดูนะคะ ว่าภาพรวมความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างค่ะ มีไพ่ The Chariot นะคะ มีไพ่แปดดาบนะ มีไพ่ Knight of Swords มีไพ่ Knight of Pentacles แล้วก็ไพ่ Ace of Wands ค่ะ ต้องบอกเลยนะว่ามันทิ้งร่องรอยความเครียดกันมากมาย มีฝั่งหนึ่งฝั่งใดเจ็บปวดมากๆ เครียดมากกับความสัมพันธ์นะคะ กับที่ผ่านมาแม้กระทั่งตอนนี้ เรื่องราวของความต่างในหลาย ๆ อย่างเป็นประเด็นมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของความคิดนิสัยใจคอนะคะ หรือ สถานการณ์รอบ ๆ ตัวที่ทำให้เกิดเป็นปัญหาจากปัญหาเล็กปัญหาน้อยสะสมจนเป็นปัญหาบานปลาย หรืออาจจะเรื่องราวของการที่ไม่ค่อยพูดกัน ไม่ค่อยสื่อสารกันนะ มีอะไรก็อาจจะประชดประชันกันอะไรกัน ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนอาจจะอาจจะมีตัวตนเป็นของตัวเองที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เก๋ว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเด็ดขาดมากเลยนะ ที่จะเลือกนะคะ อาจจะเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเองนะ แล้วก็ ดีกว่า เพราะว่ามันเหมือนกับ ถ้า มันมีสร้างของรอยบาดแผลความเจ็บความปวดตลอดเวลานะคะ คนหนึ่งอดทนมากๆนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็ มันมีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ซึ่งจะเป็นทิศทางนะ ถ้าฝั่งหนึ่งฝั่งใดเลือกแล้วก็คงเป็นความสดใสที่เลือกไว้ให้กับตัวเองนะ เพราะตอนนี้ มีพลังของความแบบเอาไงว่ามากันเลยทีเดียวละแล้วก็เหมือนกับ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะพร้อมแล้วนะ พร้อมที่จะไปแล้วล่ะนะ ถ้ามันยังไม่มีอะไรดีขึ้นก็คงจะไม่รอเวลาอะไรไปมากกว่านี้แล้วล่ะค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราลองมาฟังคำแนะนำจาก Oracle ดูนะคะ ว่ามีความแนะนำอะไรให้กับชาวกุมภ์บ้างค่ะ มีไพ่ separation นะคะ และก็ free yourself ค่ะเขียนว่าช่วงนี้ชาวกุมภ์ค่อนข้างมีพลังกับตัวเองนะ เหมือนอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแล้วจ้ะ ถ้าต้องถึงเวลาที่ต้องพลัดพรากจากกันห่างกันนะคะ หรือสูญเสียกันไป คุณก็คงจะพร้อมที่เข้าใจนะ เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่เหมือนกับว่าบางทีการจบการจากตรงนี้มันอาจจะเป็นการจบชั่วคราวก็ได้นะคะ หรือว่า เพื่อไปพักเบรกแล้วก็คิดอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นการห่างจากกันไปเลยก็ได้ แต่เก๋ว่าตัวของคุณเองคุณรู้สึกว่าถ้าอะไรที่เป็นพลังงานที่มันลบๆนะคะ สิ่งที่คุณคุมขังตัวคุณอยู่เนี่ย คุณก็พร้อมที่จะปลดล็อกตัวเองแล้วล่ะนะ เหมือนกับยอมรับสิ่งที่จะเป็นเป็นไปเพื่อ ถ้าปลด สิ่งที่พันธนาการคุมขังคุณไว้หนทางข้างหน้านะ ต้องมีอะไรที่ดีที่สุดนะรอคุณอยู่แน่นอนค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะจ๊ะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ